ขออิจิโกะตอนใส่หน้ากากฮอโร่หน่อยครับ จากเรื่องบลีชเทพมรณะ เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAS Bass Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาวาดรูปตามคำขอนะครับ ยังอยู่ในเรื่องของบลีชเทพมรณะนะครับ วันนี้ก็จะมาในคิวของพระเอกมาแล้วจ้า ก็ได้วาดไปแล้วนะครับกับคุโรซาจิอิจิโกะนะครับในร่างของ ปลดปล่อยบังไคนะแต่วันนี้มาในร่างของฮอลโร่นะครับทุกคนเป็นร่างที่แข็งแกร่งมากเลยนะครับร่างนี้นะทุกคน เอาละครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะวาดตามก็หยิบปากกาดินสอแล้วก็กระดาษขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม ก็ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ลืมวาดโซ่ที่อยู่ปลายดาบนะทุกคน ไม่เป็นไรครับ ก็จะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จแล้วก็วาดเสร็จเลยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โหอย่างเท่เลยอะครับทุกคน แน่นอนครับผมอยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คิวยาวอยู่นะทุกคนนะใจะเย็นๆกันหน่อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye โคตรเท่ครับ เทสึกะเทนโช